สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะวันนี้พบกับครูมาลีสินนอกนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมท้ายบทนะคะเรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ เราไปดูคำถามท้ายบทกันในข้อแรกเลยนะคะถามว่าพ่อของภูผาชื่ออะไร เรามาดูตัวเลือกแรกนะคะอ่านว่าควอายอควานผออาผาควานผานะคะ ตัวเลือกต่อไปควอายอควาน หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ควานใหญ่นะคะ ตัวเลือกที่สามควอายอควานพอโอโพ ควานโพ พ่อของภูผาชื่อชื่ออะไรคะ ควานโพนั่นเองนะคะควานโพเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะข้อต่อไปถามว่า โรงเรียนลูกช้างอยู่ที่ไหนเด็กๆจำได้ไหมคะจากเนื้อเรื่องที่เราอ่าน โรงเรียนลูกช้างนะคะอยู่ที่ไหนคำตอบและตัวเลือกแรกนะคะบนภูเขาค่ะ ตัวเลือกที่สองท้ายหมู่บ้าน ตัวเลือกที่สามลานวัดคำตอบก็คือ โรงเรียนลูกช้างอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำถามที่สามนะคะ ถามว่า จากภาพนะคะภาพนี้คือข้อใด ตัวเลือกแรกสะกดว่าอะไรคะเด็กๆลองสะกดสิคะกลออัวยอกรวยไม้โท กล้วยนั่นเองค่ะ ออยออยไม้โท อ้อยค่ะ และคำสุดท้ายชอเอือกอเชือก คำตอบก็คืออะไรคะ ตามภาพนี้ก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ เราไปดูคำถามข้อต่อไปกันเลยนะคะ ถามว่าข้อใดเขียนถูกต้อง อ่าไหนลองสะกดสิคะออกเสียงว่า ถออือถือวอไอไวไม่เอกไหว ถือไหว คำที่สองตออัวตัว ตอเอียเตียไม้โทเตี้ยตัวเตี้ย และคำที่สามปอเอียเปียคออูคูไม่โทคูเปียคู คำตอบที่ถูกต้องว่าคำที่เขียนถูกต้องคือ คำว่าตัวเตี้ยนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถามว่าข้อใดแจกลูกคำได้ถูกต้อง อ่าคำแรกค่ะเอียสอเสีย คำที่สองแจกลูกว่าไอบอใบ คำที่สามรออัวรัว คำไหนเขียนแจกลูกได้ถูกต้องคะ คำนี้ค่ะรออัวรัวส่วนคำนี้เวลาเราแจกลูกนะคะเราจะแจกว่าบอไอใบ คำนี้ก็จะเป็นสอเอียเสียนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทำกิจกรรมนะคะท้ายบทของเรื่องโรงเรียนลูกช้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเขียนคำตอบนะคะ ลงในสมุดกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ